เฮ้ย
หยุดด้วย หยุดด้วย เฮ้ย มึงวางกระเป๋าลงเดี๋ยวนี้นะถ้ามึงไม่อยากแดกข้าวกล่องกูอ่ะกูแม่งฟาดมึงเสียงทิกแท็กโทเลย วาง
ฝากไว้ก่อนนะมึง
เอออย่าลืมมาเอาคืนนะ คุณครับนี่กระเป๋าของคุณครับ
ต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้อะฉันต้องแย่แน่ๆเลย เออ ฉันมีเงินสดติดตัวอยู่นิดหน่อยอะค่ะ คุณรับไว้นะคะถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่คุณช่วยเหลือฉันละกัน
ไม่เป็นไรหรอกครับผมขอไม่รับละกันนะครับ เออผมยังมีออเดอร์ที่ต้องไปส่งต่ออ่ะงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เออแล้วคุณจะไปส่งที่ไหนเหรอคะให้ฉันขับรถไปส่งไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับผมไปส่งแถวๆนี้เองงั้นผมขอตัวนะครับ สวัสดีครับลูกค้าออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาส่งแล้วครับ
แหกตาดูสิว่านี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมเพิ่งมาส่งอะไรป่านนี้เนี่ยฉันหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ต้องขอโทษจริงๆครับลูกค้าพอดีว่าระหว่างทางเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นนิดหน่อยอะครับ เอ่อเอาเป็นว่าออเดอร์นี้ผมไม่เก็บเงินจากลูกค้าก็ได้ครับถือซะว่าแทนคำขอโทษจากผมแต่ลูกค้าอย่า complain ผมเลยนะครับ
หุบปากไปเลยไปคิดว่าเงินแค่นี้ฉันไม่มีปัญญาจ่ายเหรอ ยังไงวันเนี้ยฉันก็จะ complain แก อ่ะเอาไปแล้วก็รีบใส่หัวไปแล้ว
ฮัลโหลครับเจ้านาย
นี่โจ๊กฉันไล่นายออก
ทำไมล่ะครับเจ้านาย
ก็อะไรซะอีกล่ะ ก็ลูกค้าโทรมา complain นาย บอกว่านายบริการแย่มาก จะไม่ให้ฉันไล่นายออกได้ยังไง
เออขอโทษครับเจ้านายผมขอโทษจริงๆครับเจ้านายให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับ
ให้โอกาสงั้นเหรอ นายรู้ไหม นายทำภาพลักษณ์ของร้านฉันเสียหายอะ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงฉันก็ไล่นายออก เข้าใจไหม
ฮัลโหล เจ้านายครับฮัลโหล ฮัลโหลครับแม่
โจ๊กลูก หมอบอกว่าค่าผ่าตัดของแม่ต้องใช้เงินหลายแสนเลยนะ แม่ไม่ผ่าตัดแล้วได้ไหม
นี่แม่พูดอะไรของแม่ครับเนี่ย เรื่องเงินอ่ะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง ยังไงแม่ก็ต้องผ่าตัดนะครับ รู้ไหม
จ้าลูก ดูแลตัวเองด้วยนะ
ครับแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกครับ ผมดูแลตัวเองได้ ผมอ่ะขอแค่แม่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ผมก็ดีใจแล้วล่ะครับ เออแม่ครับ ผมต้องไปทำงานต่ออ่ะ งั้นผมขอวางสายก่อนนะครับแม่
คุณคะ มานั่งทำอะไรตรงเนี้ยแล้วคุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะน่าเครียดเชียว
คือผมเพิ่งโดนไล่ออกจากงานนะครับ เพราะว่าผมไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าช้า คุณรู้ไหมครับว่าผมเนี่ยพยายามทำงานอย่างหนัก วันวันหนึ่งอ่ะผมต้องส่งเป็นร้อยๆออเดอร์ แต่ว่าผมก็ไม่เคยเกี่ยงว่างานมันหนักเลยครับ แต่สุดท้ายผมก็รักษางานไว้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เป็นเพราะฉันแท้ๆเลยอะ ถ้าคุณไม่ได้ไปช่วยตามกระเป๋าคืนให้ฉัน คุณก็คงไม่ไปสาย แล้วก็ไม่ต้องมาถูกไล่ออกแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยเอ่อแล้วผมก็มั่นใจด้วยนะครับ ว่าถ้าใครมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าอ่ะ ก็ต้องช่วยเหลือกันทั้งนั้นแหละครับ มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยครับ คุณอย่าคิดมากนะ
เอางี้ไหมคะ บริษัทฉันมีตำแหน่งว่างอยู่พอดีเลยอะแล้วฉันคิดว่าตำแหน่งนั้นน่าจะเหมาะกับคุณ ส่วนเรื่องเงินเดือนกับสวัสดิการอะคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ฉันไม่เอาเปรียบคุณแน่นอน ไม่รู้ว่าคุณสนใจอยากจะลองทำดูไหมคะ
จริงเหรอครับ ได้ครับ ผมทำครับ ขอแค่ได้เงินอ่ะ ไม่ว่างานหนักแค่ไหน ผมก็ทำหมดเลยครับ
โอเคค่ะ เออเมื่อกี้ฉันบังเอิญได้ยินคุณคุยโทรศัพท์กับแม่คุณอะเอ่อ เงินก้อนเนี้ยคุณเอาไปใช้จัดการค่ารักษาพยาบาลของแม่คุณก่อนนะ
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ ผมยังไม่ทันเริ่มงานเลยอ่ะ ผมจะรับเงินคุณได้ไงล่ะครับ
รับไว้เถอะค่ะ ถือซะว่าบริษัทจ่ายเงินเดือนล่วงหน้าให้ก่อนก็แล้วกัน ไว้รอแม่คุณหายดีเมื่อไหร่อ่ะ คุณก็ค่อยมาเริ่มงาน
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่คือที่อยู่ของบริษัทนะคะ ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่อ่ะก็มาเริ่มงานได้เลย
ได้เลยครับ ขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับ